มนุษย์ มอนสเตอร์ ดวงดาวเวิลด์ อาจจะกลืนกินทุกอย่างจนหมด ดาร์คลูมิไนส์
Block it, but it just like that. Block it.
คลิปนี้หนูก็ยังเป็นร้อนในเหมือนเดิมอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเสียงมันติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอเคครับผมก็ขอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายแล้วก็มนุษย์ต่างดาวชาว Buddyfight ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมโฟกี้โฟกี้คนเดิมครับผมและวันนี้เราอยู่กับ deck pro player เหมือนเดิมครับผมเป็น deck อ่าโปรไฟล์ของ Buddyfight เนาะก็ วันนี้ผมมาแก้ deck อีคาสจิครับผมซึ่ง
ในคลิปแรกที่ผมทำไป ผมไม่ได้บอกว่ามันสามารถเล่นได้แน่นอน แต่มันต้องพึ่งดวง ซึ่งในคลิปนั้นผมพยายามใช้ตามที่น้องๆขอว่าของงบน้อยๆนั่นก็คือสุดแล้วโดยใช้อุมิหลอดในการแทน แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่ามันเน้นเล่นในส่วนของตั้งรับเกินไป และวันนี้ผมจะมาแก้ list deck ทั้งหมดโดยใช้ของยุ่นไปก่อน ซึ่งของยุ่นส่วนใหญ่ในคลิปนี้จะเป็นของ เอส ยู บี ศูนย์ สี่ ที่จะมาในปลายเดือนนี้ไม่ก็ประมาณปีหน้า ต้นต้นเดือนปีหน้า โอเคครับผมเพราะว่า เอส ยู บี ศูนย์ สาม แล้วต่อไปเป็น เอส ยู บี ศูนย์ สี่ เนาะ ก็ส่วนใหญ่ของเกโดร้อยหน้าจะอยู่ใน เอส ยู บี ศูนย์ สี่ ทั้งหมดเลย
ที่ใช้นะ และตอนนี้ผมก็มีอยู่ แต่บางใบอาจจะขาดมั่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า อ่ะ skill เป็นยังไง แล้วก็ต้องใส่ยังไงมั่งนะ อ่ะ buddy ครับผมเป็นยามิเกโดร้อยหน้าและ flag เป็นอ่าร้อยศูนย์ครับผมอิคาสจิเนาะก็ เป็น flag พิเศษครับผมเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีสามารถใช้ได้ใช้กับ monster ได้ทุก world ที่ติดร้อยศูนย์แล้วก็ใช้กับ generic ได้ด้วย อ่าอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะร้อยศูนย์ก็เล่นกับ generic ได้เหมือนกัน flag อ่า ร้อยศูนย์ครับผม อืมไหนดี ต้องเอาไว้บนๆหน่อยนะ เพราะว่า
list deck นี้แก้แล้วแต่ก็ยังหนึ่งร้อยใบอยู่ คือผมชอบนะ deck หนึ่งร้อยใบมันดูสร้างสรรค์ดีอืมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยหนึ่งร้อยใบอ่ะของยามิเกโดร้อยหน้าผมว่ามันเล่นได้แน่นอน เพราะจากที่ผมลอง
ตั้งนานไม่เห่านอกเวรมาเห่าตอนทำคลิป เดี๋ยวหืดหืดครับผมขออภัยในเสียงรบกวนนะ buddy ครับผมใส่สามคู่เหมือนเดิมยามิเกโดร้อยหน้า ครึ่งแผ่นฟ้าและครึ่งแผ่นดินครับผม ตัวนี้มี reprint มาแล้วในบล็อกอ่าที่มันรีร้อยศูนย์เนาะก็มี Evil Duty ก็คือต้องมีมันสองใบบนมือนะ ต้องมีครึ่งแผ่นฟ้ากับครึ่งแผ่นดินบนมือ ถึงจะสามารถ call มาลงมาได้ แล้วก็ อ่า call cost จ่ายสาม gauge ความสามารถของการนี้ไม่ถูกยกเลิกครับผมดีมากความสามารถไม่ถูกยกเลิกเลย แล้วก็เราสาเป็น act นะ เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อทำให้ร้อยศูนย์ที่เป็นสองหรือต่ำกว่า เนี่ยในช่องซ้ายช่องขวาจนจบ turn นะกลายเป็นไซส์ศูนย์แล้วก็อ่าเมื่อมันจะออกจากสนามเนี่ยเราสามารถโม่ห้าเพื่อให้มันอยู่ในสนามต่อได้เก่งมากครับผมอืมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการ์ดที่ฆ่าไม่ตายเลยนะ ตอนนี้ก็ถ้ามาในอนาคตของใหม่มาก็อาจจะฆ่าไม่ตายเหมือนเดิม โอเคครับผมใส่สามคู่ใครจะใส่สี่ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เลยตามสะดวก ก็ในคลิปนี้อาจจะดูกันตาแฉะนิดนึงเพราะว่า list มันร้อยใบเนาะผมจะพยายามอธิบายนะว่าร้อยใบใน list เอส ยู บี ศูนย์ สี่ เนี่ยที่ผสมกันนะมันจะเล่นได้ยังไงอ่ะ ต่อมาครับผมเป็นยามิเกโดอ่ะร่าง อ่ะง่ายๆเลยคือ อ่ะคอคอสเดี๋ยวผมไม่บอกนะเพราะว่าตัวนี้เคยพูดไปแล้วอ่ะก็ คู่แข่งเป็นอันนี้อธิบายทันเดอร์ไมน์นะคู่แข่งลงมอนมายิง life ตามไซส์มอนที่คู่แข่งลงมาเนาะสมมติว่าคู่แข่งยิงอ่าลงไซส์สามลงมาก็ยิงสามหน่วยอ่าแล้วก็สามารถทิ้ง Omni Lord หรือร้อยศูนย์บนมือได้หนึ่งใบเพื่อทำลายอ่าการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งใช่ไหมอ่าใช่ทำลายการ์ดหนึ่งใบเลยนะโอเคครับผม มี double attack แล้วก็ soulguard ใส่ติดไว้สองใบจริงๆจะถอดออกเลยก็ได้แต่ว่าแล้วก็ไปใส่ของ เอส ยู บี ศูนย์ สี่ เพิ่มแทนแต่ว่าตอนนี้ของ เอส ยู บี ศูนย์ สี่ ที่เป็นยุ่นผมยังมีไม่ครบบางใบนะ อ่ะต่อมาครับผมไอตัวยุ่นผมจะไม่ขออธิบายชื่อนะเพราะว่าผมกลัวอ่านผิด <laughs> ตัวนี้ครับผมเป็นอัศวินดำนะอ่ะคอคอสครับผมจะอ่านำร้อยอสูรเนี่ยหรือว่าอัศวินดำเนี่ยจาก drop zone เข้าเข้าสู่ soul มานะห้าใบและจ่ายสาม gauge แล้วก็เคาน์เตอร์ก็ผมสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบประสานคู่แข่งเนี่ยแล้วก็เราถอด soul ของมันนะหนึ่งใบเพื่อ heal สอง ไอ้ใช่ heal สองแล้วก็ยิงเขาหนึ่งแล้วก็ทำลายการ์ดเขาด้วยถ้าทำลายสำเร็จนะเราได้ heal สองแล้วก็ยิงเขาหนึ่งด้วยอ่าแล้วก็อ่าใช่ถ้า บนสนามเราเนี่ยมีร้อยศูนย์ หรืออัศวินดำเนี่ยอ่าที่เป็นไซส์ อ่าสองหรือมากกว่าตั้งตั้งต้นนะไซส์สองหรือมากกว่าไซส์ของการ์ดนี้ลดลงเหลือศูนย์ครับผมซึ่งทำไมผมใส่ใบนี้สี่ใบเลยมันสามารถเล่นยื้อได้ครับผมเพราะว่าเอามายืนแทนเกโดร้อยหน้าก่อนได้อ่าขึ้นมือก็ใช้ได้เลยอ่า ใช้แทนบัดดี้อ่ายามิเกโดก่อนได้เลยนะเพราะว่ามันยืนหนาจริงๆมันมี soul ห้าใบแล้วค่า cost ของมันก็จ่ายไม่ได้เยอะนะสาม gauge แล้วได้ตั้งห้า soul อ่ะแล้วก็ได้ทำลายการ์ดก็ด้วยคือมันบอกว่าทำลายการ์ดเลยนะ จากที่อ่านใน เค เค นะอ่ะต่อมาครับผมเป็นอ่ากราโทสตัวนี้ติดไว้
ใบหนึ่งหรือแล้วแต่ใครจะติดสองหรือสามแต่แนะนำให้ติดละหนึ่งถึงสองใบพอเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันจะเล่นไม่คุ้มตัวมันอ่าเล่นยื้อคล้ายๆตัวนี้แต่ประเด็นคือมันไม่มีตัวอ่ามันไม่มันลดไซส์ไม่ได้อ่ะแค่นี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงร้อยหน้ามาตัวเนี้ยมันจะไม่คุ้มกับค่า call cost เนี่ยเพราะว่า call cost บอกว่านำร้อยศูนย์หรืออัศวินดำเนี่ยหกใบจากใน drop ยัด soul ครับผมแล้วจ่ายสาม gauge และประเด็นคือมัน มันมันจ่ายสาม gauge ไงและตัวเนี้ย มันมันลดไซส์ได้ก็จริงแต่ว่าลดไซส์แค่จบ turn ซึ่งถ้าจบ turn แล้วมันก็ต้องออกจากสนามอยู่ดีแต่เอามา heal ได้อยู่อ่าใช้ heal
ได้อยู่อ่ะเคาน์เตอร์ครับผมเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบเราสามารถถอด soul ของการ์ดนี้หนึ่งใบนะเพื่อทำลายการ์ดนั้นเราจะได้อ่าสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งด้วยสามหน่วยแล้วก็อ่าถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายเราได้ heal หนึ่ง heal หนึ่งอืม โอเคครับผมใช้ความสามารถนี้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะอ่ะ ตัวนี้ก็ติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายไม่เข้าใจนะ โอเค ต่อมาครับผมเป็นยามิเกโด เอส บี ครับผม จริงๆตัวนี้ต้องติดไว้สัก สองถึงสาม ใบ แต่ว่า ตอนนั้นผมเผลอขายทิ้งไงลืมว่าต้องใช้ ก็เลยเหลือแค่ใบเดียว อ่าเคาน์เตอร์ครับผมนำอ่าเลือกร้อยศูนย์เนี่ยที่เป็นไซส์สามบนสนามแล้วเนี่ยหนึ่งใบครับผม เราสามารถอ่ายัดตัวนี้เข้าสู่เพื่อ stand การนั้นได้ แล้วก็เป็น Thunder Mine ครับผม อ่าถ้าคู่แข่งใช้ skill จั่วเนี่ยจากความสามารถการนะ เรายิงหนึ่งหน่วย สมมติว่าเขาอ่าจั่วแบบว่าใช้อะไรอ่า Buddy Help จ่ายสาม gauge และจั่วสองก็ยิงสองหน่วยครับผม อ่า ยิงตามที่เขาจั่วตามความสามารถการเนาะอืม ครับผมติดไว้ สองถึงสาม ใบแต่ในนี้ผมมีหนึ่งนะ ก็อาจจะใส่ตัวอื่นไปแทนอยู่ โอเคครับผมมาถึง ตัวเด็ดที่เรียกได้ว่าก็ยังใช้อยู่นะ ตอนนี้ผมยังใช้อยู่ กับวาเครี่ครับผม อ่า ตัวนี้บอกว่าเข้าสู่สนามครับผม อ่า หยิบไซส์สามใน drop อ่าหนึ่งใบ และเรา อ่า ได้รับความเสียหายไอ้จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยด้วย อืม เพื่อนำการนำกลับขึ้นมือนะ ใส่สี่ใบ ก็ monster บางตัวเนี่ย มันจะเป็นตัวชาร์จ gauge กับตัวจั่ว ซึ่งตอนนี้ผมหาวิธี combo กับการ์ดไทยได้อยู่ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีกับการ์ดเวทนะ ว่าใช้ยังไงมั่ง อ่ะ ต่อมาครับผมเป็น อ่าพิซาโลอ่ะ ใส่สี่ skill ง่ายเลยครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน อ่า ตัวนี้นะพิซาโลมีในกล่องห้าเก้าบาท ลงมาครับผม อ่า rest แล้วก็จับจั่วแค่นั้นเลย ผมจะวางทับกันไว้นะ อ่า ประมาณนี้ให้เห็นว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้าง โอเค ต่อมาครับผมเป็นใบยื่นเหมือนเดิม กับตัวนี้ครับผม อ่า ตัวนี้เป็น อ่า ใบยุ่นนะ จริงๆต้องใส่อย่างน้อยสามใบ แต่ว่าผม หามาได้แค่หนึ่งใบเนาะ ก็ อ่า จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับผม ถ้ามี Thunder Mine ด้วยได้คู่แข่งไล่เวท เรายิงเขาหนึ่งหน่วยนะ อ่า เป็น Thunder Mine ใช้ได้ครั้งต่อหนึ่ง turn แล้วก็ อ่า เข้าสนามครับผม เรา อ่า ได้ เกรดหนึ่งไอ้ถ้ามี ถ้ามีร้อยศูนย์บนสนามเราได้เกรดหนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งด้วย อ่ะ ไม่ติด once per turn นะ คนใส่อย่างน้อยสามสี่ใบก็ได้ แต่ว่าที่ผมใส่ ที่ผมแนะนำให้ใส่สามเพราะว่ามันจ่ายพลังชีวิตนี่แหละหนึ่งหน่วย อ่ะ ต่อมาครับผม เป็นใบชาร์จ gauge ใบชาร์จ gauge ใน deck นี้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าใน deck นี้ใช้ gauge เยอะนะ เพราะตรงนี้ก็สาม gauge อ่ะ แล้วก็ยามิเกโดก็สาม gauge อ่ะกาโทก็สาม gauge โอ้โหใช้ gauge ค่อนข้างเยอะมาก ใช้ gauge กันบลัมบะเหลือเลย อ่ะ ตัวนี้ครับผม อ่ะไดกัสนะ หาได้ในกล่อง reprint ครับผม ตอนนี้เข้าสนามครับผมนำ drop สองใบยัด gauge ครับผม อืม เดี๋ยวโอเค วางไว้ประมาณนี้ ต่อมาครับผมยังอยู่กับใบชาร์จ gauge เหมือนเดิมครับ เป็นของ Magic นะกับซันตินครับผมซัสติน อ่ะจ่ายไปแล้วชื่อหนึ่งหน่วยครับผมเข้าสนาม อ่า ใบบนสุดสองใบเข้า gauge ครับผม ใส่สามนะ อืม ใส่สี่ก็ได้แล้วแต่แต่ใส่สามผมว่าพอดีแล้ว โอเควางทับกันไปเลย ต่อมาครับผม ราชันคุกน้ำแข็งโคคิวทัสครับผม อ่า ตัวนี้จริงๆอาจจะลดแล้วก็ใส่ตัวนี้สี่ไปเลยก็ได้ เป็นใบชาร์จเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ผมมีแค่สามตัวก็เลยใส่ อ่าโคคิวทัสมาแทนสองใบนะ อ่า โอเคครับผม ต่อมาครับผมเป็นใบที่เรียกว่ามาแก้ทางกาก้าเนาะ หรือว่าแก้ทางพวกสายคอหลุม ก็นี่ครับผม อ่าโคเกสึนะ เมื่อเราโจมตีใส่ life คู่แข่งเนี่ยเราสามารถเลือกอ่าการ์ด ใน drop คู่แข่งเนี่ยไม่เกินสองใบครับผมแล้วก็นำกลับเข้าใต้กองการ์ดนะอืมแล้วก็ Thunder Mine ครับผมเมื่อไซส์สองเข้าสนามคู่แข่งเรายิงหนึ่งหนึ่งครั้งตั้งหนึ่ง turn นะโอเค เอามาเก็บ drop คู่แข่งเนาะ กับพวกเล่น drop อะไรอย่างนี้ โอเคครับผมใส่ไปสองใบ ต่อมาครับ เป็นไข่ยามิเกโดอ่ะ ก็ไม่อธิบายมากนะ Final Phase ก็ call ยามิเกโดจากในกองได้แค่นั้นเลย ต่อมาครับผมเป็นอ่า เป็นยามิเกโดไซส์ศูนย์ อืมแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าติดชื่อยามิเกโดหรือเปล่าผมไม่กล้าอ่านเพราะกลัวอ่านผิดนะ <laughs> อ่ากับตัวนี้ครับผมตัวนี้อ่า เอามาเล่นกับในกองครับผมเพราะว่าตัวมันถ้าเกิดว่ามันตกหลุมนะ ตัวมันตกหลุม มันจะ call ฟรีครับผมอืมก็คือถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยมันโม่ห้าไปแล้วไอเนี้ยมันลงหลุมมันจะ call ฟรีแล้วก็ถ้ามันลงสนามเนี่ยถ้ามัน call ฟรีลงสนามนะเราสามารถหยิบร้อยศูนย์จากใน drop ขึ้นมือได้เลยหนึ่งใบติด once per turn ครับผมคือหยิบอะไรก็ได้จากใน drop ที่เป็นร้อยศูนย์ขึ้นมือ โอ้โหโคตรโกงใบนี้ควรใส่สี่ครับผมถ้ามา เก่งมากอ่ะ คือมันหยิบอะไรก็ได้จากใน drop หยิบการ์ดป้องกันหยิบตัวเคาน์เตอร์อะไรก็ได้หยิบได้หมดเลยอืม และก็เป็นใบ search item ครับผมตอนนี้ผมใบ search item เนี่ยผมยังหาได้แค่ไม่กี่ใบนะใบ search item นะกับตัวนี้ เป็นไซส์ศูนย์หาได้เลย เอส ยู บี ศูนย์สี่ เหมือนกันเข้าสนามครับผมทิ้งมือหนึ่งใบ อ่าเราเอา top deck เนี่ยเข้า gauge แล้วก็หยิบ item หนึ่งใบจากในกองได้ครับผม Thunder Mine คือคู่แข่งถ้าคู่แข่ง heal เลือดเนี่ยหรือได้รับ life เนี่ยเรายิงเขาหนึ่งหน่วยด้วยอ่า ติด once per turn นะ ใส่สองใบผมหาได้แค่สองนะจริงๆควรใส่สี่เลยเพราะว่ามันเอามา search item ได้และ item ยุ่นของ เอส ยู บี ศูนย์สี่ เนี่ยค่อนข้างโกงมากเดี๋ยวผมจะมาบอกอธิบายให้ฟังนะต่อไปผมเป็น Omni Lord อ่ะกับ อ่าจำชื่อไม่ได้สิเขาดอนอ่าใช่โอเคเอามาตายแทนยามิเกโดแค่นั้นเลยง่ายๆนะ เอาไว้ประมาณนี้ยังอยู่ที่ Omni Lord ครับผมกับเคนรันซูซาคุ Variable Cord ครับผม เข้าออสครับผมนำอ่าการ์ดบนมือเนี่ยกี่ใบก็ได้ยัด soul ครับผมแล้วจ่ายสาม gauge นะอ่าตัวนี้เอามาเล่น อ่าเป็น buddy ได้เหมือนกันอ่าถ้าขึ้นมือก็ เล่นตัวนี้ไปได้เลยนะ เมื่อเริ่มอ่า Battle Attack Phase ของเราเนี่ยเราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบจากในกองเนี่ยยัด soul มันได้ซึ่งเราก็จะเอามา จับเกโดเนี่ย อันไหนก็ได้เอามายัด soul เนาะแล้วก็พอยัด soul เสร็จเราก็จะใช้ทางด้านของวาคิลี่ในหยิบขึ้นมือแค่นั้นเลย หรือว่า ถ้าถ้าเกิดว่าเจอตก drop นะเจอพวกโม่แล้วไอเนี้ยลงมาแล้วก็อาจจะหยิบมันขึ้นมาก็ได้ เข้าใจไหม <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละเล่นประมาณนั้นไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยาก ต่อมาครับผมเป็น Variable Chord ร่างมืดครับผม อ่ะ ก็ค่าคอจ่ายสอง gauge แล้วก็นำใบประสุดอ่ายัด soul นะ ก็ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแอคครับผม จ่ายสอง gauge นำการ์ดหนึ่งใบจากในกองยัด soul ครับผมแค่นั้นเลย และสับวงการ์ดอืม ก็เอามาชาร์จ ก็ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมือเนี่ยใบชาร์จ gauge เราก็เยอะอยู่แล้ว ซึ่งมันอาจจะทำให้เราสามารถ call ยามิเกโดร้อยหน้าภายใน turn เดียวได้เลย แต่อาจจะใช้ของเปลืองนิดนึงนะไอ้สองใบนี้ เพราะว่ามันต้องใช้ combo ตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ ซึ่งอาจจะใช้เงื่อนไขเยอะนิดนึง แต่ว่าใน list นี้เรามีเวสของ เอส ยู บี ศูนย์ สี่ ซึ่งอาจจะมาตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เนาะอ่ะต่อมาครับผมเป็น Asmodai ครับผมร่างราชันเขานะอ่ะ ก็จะสังเกตครับผม call cost นะ เข้าสนามถ้าการที่ถูกทำลายสำเร็จครับผมดูห้าใบบนสุด หยิบหนึ่งขึ้นมือที่เหลือลง drop ครับผมอ่ะมี life link สอง ก็ขึ้นมือก็ใช้ไม่ขึ้นก็ไม่ใช้ ก็ค่อนข้างดีครับผมเปิดห้าหยิบหนึ่งได้เลย ต่อมาครับผมเป็นอ่าแอสโมไดร่างมืดครับผมใจสังเกตเหมือนกันครับผมอ่าถ้ามันถูกทำลายสำเร็จเราดูใบบนสุดสามใบเนาะสามารถ call monster อ่าไม่เกินสามใบจากที่นำลง drop เข้าสนามโดยจ่ายโดยไม่ต้องจ่าย call cost ครับผม โอเคครับผมใส่ติดไว้นะ ใบหนึ่ง ตรงนี้หรอมันก็ใส่ได้ใบหนึ่งอยู่แล้วแหละต่อมาครับผมเป็น item ของ เอส ยู บี ที่ เอส ยู บี ศูนย์ สาม มั้งใช่ไหมเออใช่แหละผมก็จำรหัสไม่ได้อ่ะตัวนี้ใส่สองใบอันนี้เป็นใบยุ่นนะเพราะว่าตัวนี้ผมก็เหอขายทิ้งเหมือนกันขายไปพร้อมกับยามิเกโด เอส ดี ก็เลยใส่ยุ่นมาแทนนะอ่ะ อ่ะเห็นไหมโอเคการ์ดนี้ไม่การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้มีอ่า monster ในช่องกลางเนาะแล้วก็ monster ร้อยศูนย์ทุกใบบนสนามจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งเนาะระหว่างใน turn ของคู่แข่งเนี่ยเลือกอ่าร้อยศูนย์ไซส์สามเนี่ย บนสนามเราหนึ่งใบนะอ่ะแล้วก็นำการ์ดนี้ลง drop การ์ดที่เลือกของเราเนี่ยจะได้รับจนจบ turn นะได้รับอ่า power บวกหนึ่งหมื่นและ defense บวกหนึ่งหมื่นกับ counter attack ครับผมอ่า เอามาเล่นกับพวก อ่าเล่นกับยามิเกโดก็ได้แหละเป็นใบใช้แล้วทิ้งสมมติว่าเจอพวก อ่าฝั่งตรงข้ามที่มีมอนที่เน้นใช้มอนกิกี้เล็กๆเนี่ยอย่างอ่าพวก นักสายนักดนตรีอย่างเงี้ยที่ใช้มอนกิกี้ตัวเล็กๆนะอ่ะตีเราหลายๆตัวเงี้ยเราอาจจะใช้ item นี้แทนก็ได้ เพื่อทำลายบอร์ดเขาเนาะ ต่อมาก็ผมเป็นอ่า ไลจินครับผม item กัน penetrate เนาะง่ายๆจ่ายสอง gauge ครับผมสามารถจะตีได้แม้มีอ่า monster ในช่องกลางนะ มันโฟกัสไหมวะกล้อง แล้วก็ยกเลิกสามารถ penetrate ของการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งครับผมแค่นั้นเลย เอามากัน penetrate ซึ่งมันจะมีของยุ่นที่เป็น เอส ยู บี ศูนย์ สี่ เนี่ยที่ดีกว่านี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมอ่ะใช่เลยใบนี้ครับผมเป็นกรงเล็บค่า cost อ่า สามารถสวมใส่ได้ถ้าเรามีอ่า Hundred Demon ที่เป็นไซส์สามเนี่ยบนสนามนะใช่ไหม ใช่ครับผม ไม่ ไม่ใช่ Hundred ใช่ Hundred ไม่ใช่ Hundred Demon ต้องเป็นเกโดไซส์สามเท่านั้นครับผมยามิเกโดไซส์สามบนสนามนะถึงจะสวมใส่มันได้ ค่า cost ผมจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็สอง life ครับผมก็ cost ค่อนข้างแพง แต่ว่ามากับ skill ที่โคตรจะโกงครับผม <laughs> ไม่ถูกทำลายไม่ออกจากสนามครับผม อ่ะ item นี้ไม่ถูกทำลายและไม่ออกจากสนามด้วย แล้วก็ข้อดีของมันคือ ถ้ามีร้อยหน้าบนสนามเราเนี่ย เราจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย ใช่ครับผม มันไม่ออกจากสนามไม่ถูกทำลาย และถ้ามีร้อยหน้าบนสนาม เราไม่ได้รับความเสียหายเลยครับผม <laughs> โคตรโกงแต่ว่าผมมีใบเดียวไงหาไม่ได้จริงๆควรใส่สีมากคือมันโกงเกินไป <laughs> มันโกงมากๆ มี double attack ด้วยแล้วก็ penetrate นะ อืม ต่อมาครับผมเป็นเวท search นะ ค่อนข้างหายากเลยใบนี้ แต่ว่าไม่รู้มี reprint มาอย่างแต่ว่าผมไปเจอในร้านหนึ่งครบสี่ใบเลย ได้ราคามาถูกด้วย กับการมาเยือนแห่งภัยพิบัติครับผมจ่ายหนึ่ง gauge ครับผมเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่ายามิเกโดจากกองการ์ดเราเนี่ยขึ้นมือ และสับกองการ์ดหนึ่งใบนะ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับผมตราบเท่าที่ในสนามเราเนี่ยมีการ์ดที่มีคำว่ายามิเกโดนำ monster หนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือครับผมอืมเป็นใบ search ยามิเกโดเนาะ search ได้ใบหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นใบเก่าละ มันจะ search ได้ใบเดียวใช่ปะคือ search หัวได้ใบหนึ่งและใช้ได้ถึงครั้งต่อหนึ่ง turn อ่ะ และ อืม ซึ่งมันจะ search ได้ยาก แต่ใน เอส ยู บี ศูนย์ สี่ เนี่ยมันมีใบนี้มาให้ครับผม อ่ะ นี่ครับผม ค่า cost ครับผมจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเนาะ แล้วก็ skill แรกครับผม เราสามารถหยิบการ์ดที่มีคำว่ายามิเกโด ที่ชื่อต่างกันขึ้นมือได้อย่างละใบครับผม ชื่อต่างกันนะ รวมกันสองใบ อืม หยิบได้อย่างละใบนะ คือรวมกันสองใบอะเข้าใจไหม ถ้าหยิบสองใบทิ้งมือหนึ่งใบครับผม อืม ซึ่งมันเอามา search หัวกระหำขึ้นมือได้เลย แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็มี skill counter ครับผม อ่า สามารถ call Hundred Demon จากอ่า drop zone อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าต้องจ่ายค่า cost หรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจ่ายหรอกมั้งจำไม่ได้ละ โอเค ใส่สี่ใบครับผม จ่ายแค่หนึ่ง life นะ search ร้อยหน้าขึ้นมือได้เลย อ่า <laughs> โคตรโกงอ่ะ ต่อมาครับผมเป็นอ่า เวทฟ้ากับข้างครับผม อ่ะนำร้อยศูนย์หนึ่งใบจาก drop แล้วเนี่ย อ่ะกลับเข้าใต้กองครับผม แล้วก็เคาน์เตอร์ครับผมนำการ์ดหนึ่งใบประสุดเข้าช่อง gauge ครับผม แล้วก็เราได้จั่วหนึ่งจะจบ turn นี้หากมี monster ที่มีคำว่ายามิเกโดในสนามแล้วเนี่ยความเสียหายที่คู่แข่งได้รับเนี่ยของอาจจะความสามารถการ์ดนะไม่สามารถถูกลดลงได้ ใส่ติดไว้ใบหนึ่งนะ อืม โอเคครับผม ต่อมาเป็นเวทจั่วครับผม อันนี้ก็จะรวมเวทมหาจั่วของอ่าร้อยศูนย์เลย เป็นเซตที่ผมคิดมาแล้วว่าน่าจะเป็น combo จั่วของร้อยศูนย์ที่ทำได้ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะ อ่าใบ generic ครับผมกับ Charm Self ครับผม อ่ะจ่ายสอง gauge ครับผมพลังชีวิตสองหน่วยจั่วกันสองใบ แล้วก็ถ้า life เรามีสามหน่วยหรือต่ำกว่าเนี่ยก็ต้องจ่ายค่า cost ครับผมจั่วฟรีสองใบเลย ติด once for turn ครับผมติดไว้สี่ใบ อ่าคือขึ้นมือก็ได้จั่วแน่นอน ต่อมาครับผมเป็น มนตาร้อยศูนย์ครับผม Death Sacrifice ครับผม ใบนี้มี reprint มาแล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ ค่า cost ครับผมทำลาย monster บนสนามเรากี่ใบก็ได้นะ อ่าไม่กำหนดต้องเป็นร้อยศูนย์นะ เป็น monster กี่ใบก็ได้เลยบนสนาม มี สามก็ทำลาย สามตัว เพื่อเราจะจั่วตาม monster ที่ถูกทำลายเหล่านั้นใช้ได้ once per turn ครับผม ก็สูงสุดก็มี สาม ใบอยู่แล้วบนสนามเราใบฟาร์มนะ พวกใบ charge gauge ใบจั่วใบอะไรเนี่ย อืมมี สาม ใบอยู่แล้ว ใส่ สี่ เลยครับผม อืม แล้วก็ต่อมาเป็นใบจั่วเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าตัวนี้มีเงื่อนไขคือต้อง life หกหน่วยหรือต่ำกว่า แล้วมีร้อยศูนย์บนสนามเนาะ อ่ะจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อจั่วสองใบครับผม นี่ ต่อมาเป็นใบเซตครับผมที่จะมา combo กันในวันนี้ กระบวนทัพเสริมร้อยศูนย์ครับผมจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อเซตครับผม ถ้าเซตเนี่ย อ่า เมื่อเริ่ม turn ของเรา เราสามารถ call ร้อยศูนย์ไม่เกินหนึ่งใบที่เป็นไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า จากใน drop เนี่ยเข้าสู่ช่องกลางโดยจ่าย call cost ครับผม อ่า ติดไว้สองใบครับผม ก็เราอาจจะเอามา ลงพวกตัว gauge ตัว charge gauge หรือว่าตัวเก็บ drop ได้เหมือนกัน หรือว่าตัว search item เนี่ยก็ใช้ได้ เขาพวกร้อยศูนย์ที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเนี่ย ลงได้หมดเลย อืม ยามิเกโด เอส ดี ก็ได้ได้หมดเลย เก่งมากใบนี้ แต่ใส่แค่สองใบเพราะว่ามัน search ได้แค่ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเนาะ ต่อมาครับผมเป็น Gate of Darkness Dragon ครับผม อ่ะ ก็ skill ครับผม ถ้าเมื่อเข้าสู่ turn ของคู่แข่งเนี่ย เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ครับผมเพื่อ call monster ที่มีไซส์สองเอ้ยไม่ใช่เพื่อ call monster สองใบที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเนี่ย เข้าสู่ช่องซ้ายหรือช่องขวาครับผม สามารถใช้ once per turn เนาะ แล้วก็เมื่อการ์ดเนี่ยถูกนำลงช่อง drop นะ เราสร้างความเสียหายใส่พลังคู่แข่งหนึ่งหน่วยเซตได้หนึ่งใบในสนาม อ่ะก็ใบนี้ขอช่องกลาง ใบนี้ก็ขอช่องซ้ายช่องขวาเนาะ ก็เหมือนว่าเราใช้ไอ้ Death of Sacrifice ทำลายมอนเราไปแล้ว และไอ้สาสองใบเนี้ยที่เป็นเซตเนี่ยก็ชุบมอนขึ้นมาอีกครับผมมา charge gauge เอามาทำอะไรได้อีกนะ เยอะแยะเลย ใส่ติดไว้สี่ใบเลยครับผม อืม ต่อมาครับผมเป็นเวทเซตของยุ่นเนาะ อ่า เป็นเซตนะ skill บอกว่าร้อยศูนย์ทุกใบบนสนามเราเนี่ย ความสามารถไม่ถูกยกเลิกครับผมและไม่ถูกทำลาย แล้วก็เมื่อร้อยศูนย์บนสนามแล้วเนี่ย อ่า เมื่อคู่แข่งเนี่ยได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดของเรานะ อ่า เราได้ gauge หนึ่ง life หนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งอ่า สองใบครับผม ที่จริงใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมมีแค่สองใบนะ ต่อมาครับผม เซตยามิเกโดผู้หิวโหย ง่ายๆเลยร้อยศูนย์บนสนามเราถูกทำลายครับผมนำใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge ครับผม อืม ไม่สิ monster อะไรก็ได้ถูกทำลายเนาะ อืม นำไปเสิร์ชเข้า gauge ต่อมาครับผม เมฆหมอกมายาครับผม นำร้อยศูนย์สามใบจากช่อง drop เราเนี่ย อ่ากลับเข้าใต้กอง หากบนสนามเรามีการที่คำว่ายามิเกโดจะจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster บนสนามคู่แข่งครับผม แล้วก็มีเคาน์เตอร์จะจบ turn นี้การ์ดร้อยศูนย์บนสนามของเราไม่ถูกยกเลิกความสามารถ แล้วก็ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่งนะ อ่ะก็เทคจริงๆตอนนี้นะณตอนที่ใส่ปนยุ่นตอนนี้เทคจริงๆที่ได้ใช้คือเทคบนครับผม อ่ะเอามายกเลิกความสามารถของ monster คู่แข่งเนาะใส่ติดไว้สี่ใบครับผม โอเค ต่อมา ใบนี้ครับผม และได้เมื่อมียามิเกโดบนสนามเนาะก็เคาน์เตอร์ครับผมจั่วหนึ่งและเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ stand อ่าร้อยศูนย์บนสนามเราหนึ่งใบครับผม หรือว่า อีก skill หนึ่งครับผม อ่าถ้า ร้อยศูนย์บนสนามเราเนี่ยจะถูกทำลายใน turn นี้ ร้อยศูนย์ตัวนั้นจะยังคงอยู่ในสนามแล้วเราได้รับ life ตามร้อยศูนย์ตัวนั้นครับผมอ่าใส่สองใบครับผมถ้าเป็น deck ทันเดอร์ไมอาจจะใส่สี่เลย แต่นี้เป็น deck ร้อยอ่าร้อยหน้าเนาะก็เลยใส่ติดไว้แค่สองใบ จริงๆผมก็มีแค่สองใบแล้วก็เลยติดไว้แค่สองใบ แต่ว่าเป็นใบสุด ที่เรียกว่าโคตรจะสุดของ deck นี้ละอืม ให้เป็น ใบที่แบบ โคตรจะเก่งอ่ะอืมโคตรจะเก่งของเก่งคือ deck นี้เล่นได้เพราะมีใบนี้จริงๆใบยุ่นครับผมอ่า เอส ยู บี ศูนย์สี่ ที่กำลังจะมาเหมือนกันสามารถไล่ได้เมื่อ drop zone เรามีการ์ดยี่สิบใบขึ้นไปครับผมเคาน์เตอร์ครับผม อ่าเรานำการ์ดบนมือและ drop และ gauge เนี่ยกลับเข้ากองทั้งหมดครับผม แล้วก็ reset เกมใหม่ครับผมแต่ว่า monster หรือ item ยังอยู่บนสนามเหมือนเดิมแค่ reset เกมใหม่ อ่าเข้าใจไหมเอา gauge มือ drop เข้ากองและสับกองการ์ดจากนั้นเราจั่วหก life จะกลายเป็นสิบแล้วก็ได้ gauge สอง gauge ครับผม เป็นเคาน์เตอร์ซึ่งเอามารีกองครับผม <laughs> เป็นใบรีกองครับผมอ่าใส่ติดไว้สองใบ ก็คือจุดอ่อนมันคือร่ายได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนี่แหละถ้าโดนตัดเวทปุ๊บจบเลยใบนี้ <laughs> โดนตัดเวทปุ๊บคือจบใบนี้ เพราะมันร่ายได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะ <laughs> โอเค ก็น่าจะหมดละเหลือแค่ใบป้องกันอืมกับ เกโดชิลโล่แห่งปีศาจร้ายครับผมอ่ะและได้เมื่อมีร้อยศูนย์บนสนามสองใบ หรือมากกว่านะจะสังเกตครับผมยกเลิกโจมตีและยิง life ใส่คู่แข่งหนึ่งหน่วยการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้อ่ะ ใส่สี่ใบเลย แล้วก็ ยามิทากาเอะครับผมอ่ะและได้เมื่อมีร้อยศูนย์บนสนามยกเลิกโจมตีแค่นั้นเลยใส่สี่ใบครับผม และก็หมดแล้วครับผมสำหรับอ่าคลิป list deck ยามิเกโดร้อยหน้าของเราในวันนี้กับ list ร้อยใบใน เอส ยู บี ศูนย์สี่ ที่กำลังจะมานี้อ่าซึ่งผมก็เอามาจัดให้ดูแล้ว อย่างที่บอกครับผมบางใบใส่มากกว่านี้ได้แล้วอาจจะไปลดตู้อื่นอืมแต่ใบชาร์จเกตเนี่ยคือได้ใช้แน่นอนใครอยากเก็บใบชาร์จเกตก็รีบๆเก็บครับผมเดี๋ยวจะหมดตลาดก่อนเพราะไม่รู้ว่ามี reprint ไหมเพราะผมไปดูในแอป เค เค ก็ยังไม่เห็นมีเลยใบชาร์จเกตนะแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นใบดีควรเก็บอย่างน้อยสามใบนะ ใน เอส ยู บี ศูนย์สี่ ที่กำลังจะมานี้ แล้วก็ตัวนี้เก่งมากเล่นรอยามิเกโดได้ก็คือ แบบรอร้อยหน้าลงมาเนี่ยก็จะรอลงมาก็ใช้ใบนี้แทนไปก่อนก็ได้กับกาทูสนะกาทูสอาจจะติดไว้สักสองใบก็ได้แล้วแต่สามใบก็ได้แล้วแต่ใส่สี่เลยก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ตัวนี้ใบ search item ก็แนะนำให้ใส่ติดไว้สี่ใบเลย ก็อาจจะเพิ่มมามากกว่านี้แล้วก็ลด Omni Lord ทิ้งไปเลยใส่ไว้แค่โอ้โหกูปัดการ์ดทิ้งใส่ไว้เหลือแค่ variable cord อืมแค่นั้นเลย แอสโมไดก็ไม่ต้องไปใส่มันแล้วอืมถ้าเกิดว่าของมันเยอะกว่านี้นะ ก็ตอนนี้ผมยังเหลือยังมีของแค่นี้ก็ขาดแค่บางใบ อย่างเช่นใบ search อาวุธกับอ่าใบนี้จะขาดอยู่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมกับคลิปยามิเกโดร้อยหน้า list หนึ่งร้อยใบในวันนี้ครับผมยังปนยุ่นอยู่ ก็เอามาจัดรีวิวก่อนที่ เอส ยู บี ศูนย์สี่ จะมาด้วย อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนคลิปนี้อ่า deck นี้เป็น deck anti meta เป็น deck สายยื้อ และ เอส ยู บี ศูนย์สี่ ที่กำลังจะมาเนี่ยมันทำให้ตัวมันเนี่ยโถมได้เก่งขึ้นทั้ง wave ตีของอาวุธที่มี double attack กับ penetrate แล้วก็ wave ตีของอัศวินดำชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละที่มันสามารถลดไซส์ตัวเองได้กลายเป็นไซส์ศูนย์มี wave ตีถึงสอง wave แล้วก็สามารถถอด soul ตัวเองเพื่อทำลายการ์ดหนึ่งบนสนามคู่แข่งได้ ซึ่งเก่งมากแล้วก็มีทางด้านของยามิเกโดไซส์ศูนย์ที่เวลามันตกหลุมแล้ว สามารถ call มันลงมาได้ในสนาม แล้วก็อ่าหยิบอะไรก็ได้จากใน drop ขึ้นมือ กับใบ search ยามิเกโด ที่ search ยามิเกโดชื่อต่างกันสองใบขึ้นมือและทิ้งมือหนึ่งสามารถ search ร้อยหน้าขึ้นมือได้เลยฟรีๆติดไว้สี่ใบ จริงๆ คือมันเก่งจริงๆ deck นี้พอ เอส ยู บี ศูนย์สี่ มันอะเหมือนมันเก่งขึ้นมาก แต่มีบางใบที่หายากอย่าง Death of Sacrifice ที่ทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ทำลาย monster ทุกใบบนสนามอ่ากี่ใบก็ได้บนสนามเรา อืมเพื่อจั่วนะ แล้วก็จะมีทางด้านของเวสเซตที่จะสามารถชุบมอนที่เราทำลายไปแล้วได้ เพื่อนำ Death of Sacrifice กลับมาจั่วใหม่ครับ เก่งไหมคือเก่งนะ ถ้ามีใบที่คล้ายๆ Death of Sacrifice อีกเนี่ยจะดีมากเลย <laughs> แต่ตอนนี้ใบจั่วก็มีแค่ประมาณ Time Seal Death of Sacrifice แล้วก็ใบจั่วของคาตานะก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ใบนี้ใบจั่วเหมือนกันก็ไม่ติดวันเฟอร์ครับผมลงมาก็ได้ชาร์จจั่วรัวๆแต่ว่าข้อเสียคือมันเสีย life ผมแนะนำให้ใส่สามใบก็กำลังจะดีครับผมแล้วก็อาวุธเนี่ยแน่นอนว่าได้ใส่สีแน่นอนอาวุธใหม่เพราะมันโกงมากมันไม่ออกจากสนามแล้วก็ถ้ามีร้อยหน้าบนสนามแล้วเนี่ยเราไม่ได้รับความเสียหายด้วย ต้องอยู่ช่องกลางเนี่ยนะร้อยหน้าเก่งมากครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมกับคลิป list deck ยามิกิโดร้อยหน้าของเรานะครับผมก่อน เอส ยู บี ศูนย์สี่ จะเข้ามา ส่วนใหญ่ของยามิกิโดร้อยหน้าจะอยู่ใน เอส ยู บี ศูนย์สี่ ทั้งหมดเลยที่กำลังจะมานี้เตรียมตัวจัดและกระหน่ำกันได้เลยกับ deck anti meta ที่โคตรจะโหด และก็มี deck ใหม่ๆที่จะโหดตามมาแน่นอน อืม โอเคครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผม โอเค ไปละ จุ๊บๆ บ๊ายบาย
Get ready, oh la la la. Can show me up, can look me down.
I just do what I want. この世界が優しくさせないじゃん。笑われた私は笑えない。 I'm too wide aware, label have.